Hello สบายดี ขอเจริญพรเด้อผู้สุคนศรัทธาญาติโยมข้าพเจ้า Bosca โลกต้องจำมื้อนี้ก็ถือว่ากลับมาอีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อ เจ้าเพิ่นว่าเนาะ คนเฮานี้คันว่าใจประสงค์แล้วกลางดอนบ่หวั่น คันว่าใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าดอน เพิ่นว่าคันว่าเฮานี่มีวาสนาต่อกันแล้วสิอยู่ไกลฟากฝั่งแม่น้ำใหญ่มหาสมุทรมีภูเขากีดกั้นก็ได้มาพบพ้อกัน ถ้าหากว่าบ่มีวาสนาสิ้นวาสนาต่อกันอยู่ต่อหน้าก็บ่รู้จัก ดังนั้นแล้วเฮามาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันเฮ็ดคุณงามความดี สร้างคุณงามความดีบ่ว่าจะอยู่ไสก็แล้วแต่เฮาสร้างคุณงามความดี สร้างความผูกพันฮักแพงไมตรีซึ่งกันและกัน สร้างความฮักความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ยามใดที่เฮาช่วยเหลือกันได้เฮาก็ช่วยไป เฮาอาจจะมีบุญวาสนาต่อกันในชาติแต่กี้ มาชาตินี้เฮาก็ได้มาพบพ้อกันอีก และเฮาก็เคยได้สร้างบุญสร้างกุศลในชาตินี้ ชาติต่อไปเฮาก็จะได้พบพ้อกันอีก ญ้อนว่าเฮาได้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีร่วมกันเป็นหนึ่งใจเดียว หลายคนที่ว่าเป็นศัตรูกันก็อาจจะมีกรรมต่อกัน ที่เคยมีบาดหมางกันมาในอดีตแต่ชาติหรือชาติปัจจุบันก็ดี ดังนั้นแล้วเฮามาสร้างไมตรีซึ่งกันและกัน จับมือร่วมไม้ร่วมมือกัน ให้กำลังใจทุกภาคทุกส่วนทุกคนแม่นมีหัวใจเบิดทุกคน ขอเพียงแต่ทุกคนนั้นเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันว่าสิ่งใดควรเว้า สิ่งใดควรกระทำ สิ่งใดที่ควรประพฤติปฏิบัติ และจะบ่เฮ็ดให้คนอื่นเสียใจ และบ่จะบ่ผิดใจหมู่ เฮาทุกคนควรจะรู้คิดก่อนจึงเว้า แต่บ่เว้าหมดทุกอย่างที่คิด และคิดก่อนจึงเฮ็ด และบ่เฮ็ดทุกอย่างที่คิด ดังนั้นแล้วเฮาทุกคนแม่นมีหัวใจคือกัน มีความคิด มีทัศนคติ มีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกัน จงยอมรับซึ่งกันและกัน และเฮาทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มื้อนี้ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งที่เป็นมื้อสันวันดี พวกเฮาทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกัน สามัคคีสร้างพลังบวกให้กันและกัน ผู้ใดที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือผู้ใดที่ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าหากว่าเฮามีโอกาส ควรจะให้โอกาสและให้ช่วยเหลือเพิ่น เพื่อความสุขความเจริญในภายภาคหน้า และเพื่อการสร้างคุณงามความดีซึ่งกันและกัน และเฮานั้นก็จะมีบุญมีบารมี มีความสุขในอนาคต เวลาเฮามีปัญหาหรือว่าเวลาเฮาพบพ้อสิ่งต่างๆ บุญกุศลดังนั้นแหละจะค้ำชูหนุนเฮา ให้เฮานั้นมีพลัง ให้เฮานั้นมีความสุข มีราศี บ่ว่าจะประกอบการงานอาชีพใดๆก็ตาม เฮานั้นจะประสบผลสำเร็จ ญ้อนเฮามีบุญมีกุศล แม้แต่ลูกหลานเฮาเกิดมาก็จะพบพ้อแต่สิ่งดีๆ ได้ในสิ่งดีๆเฮาเองนั้นก็จะเป็นคนที่มีความสุข จงมีความสุขนำกัน และจงเผยแผ่สิ่งดีๆให้กันและกัน แบ่งปันเกื้อกูลฮักแพง ບໍ່ທຳຮ້າຍກັນ ເພາະວ່າການທຳຮ້າຍກັນນັ້ນ ອາດຈະເຮັດໃຫ້ຄົນອື່ນນັ້ນເຈັບປວດເສຍຫາຍ ສູນເສຍຄວາມຕັ້ງໃຈ ສູນເສຍຄວາມຕ້ອງການ ດັ່ງນັ້ນແລ້ວເຮົາຄວນຈະເຫັນອົກເຫັນໃຈໝູ່ ບາງຄັ້ງບາງຄາວເຮົາກໍຍັງເສຍໃຈ ເຮົາຄວນຄິດວ່າຖ້າຫາກວ່າເຮົາໄປເຮັດໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເສຍໃຈຄືກັນ ຈົ່ງເບິ່ງກະຈົກ ຄັນເຮົາຍິ້ມໃຫ້ ຄັນເຮົາຍິ້ມໃສ່ກະຈົກ ກະຈົກກໍຍິ້ມໃສ່ເຮົາ ຄືກັບເຮົາເຮັດໃຫ້ກັบຄົນອື່ນແນ່ນອນ ແລະທຸກຄົນພ້ອມຫຼືຍັງທີ່ຈະຈັບໄມ້ຈັບມືກັນ ຈະຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນ ສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີ ແລະທຳຄຸນງາມຄວາມດີແຂ່ງກັນ ຈະເລີນພອນ.